40,000 บาทเป็นยอดเฉลี่ยที่รัฐบาลต่างๆ ช่วยเหลือประชาชนในประเทศของตน ตัวเลขนี้เอามาจากไหน เช้านี้อ่านข่าวจาก บูมเบิร์กบอกว่ารัฐบาลทั่วโลกใช้เงินช่วย รวมๆกันแล้วประมาณ 8 ล้านล้านดอลลาร์ 8 ล้านล้านดอลลาร์ เอาคูณ 30 ก็ประมาณ 240 ล้านล้านบาท ทีนี้ประชากรของโลกตีว่ามีประมาณ 6,000 ล้านคน เอา 240 ล้านล้านหาร 6,000 ล้าน ก็เหลือประมาณ 40,000 คือเป็นยอดเฉลี่ยที่รัฐบาลต่างๆ ช่วยประชาชนเฉลี่ยต่อคนทั่วโลก ทีนี้เราลองมาดูนะครับว่า มันจะ ตัวเลขนี้ มีข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่า คือเป็นการช่วยเหลือ รวมถึงการค้ำประกันสถาบันการเงินและ คือรวมๆหมดทุกอย่างแล้ว และ เขาบอกว่าคือถ้าเกิดรัฐบาลไหนใช้การ ช่วยเหลือให้การช่วยเหลือแบบ ให้ความเท่าเทียมกัน ก็จะดี แต่ถ้าเกิดรัฐบาลไหน ให้การช่วยเหลือแบบไม่เท่าเทียมกัน จะก่อให้เกิด ช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนแตกต่างขึ้นไปอีก ทีนี้เราลองดูนะครับ ในสังคมของเราตอนนี้เวลาผ่านมาประมาณ1เดือน หลังจากล็อกดาวน์กัน ก็ปรากฏว่า มันก็เริ่ม มีอาการก็คือว่า มีอาการที่ว่า คือเริ่มคิดถึงอนาคตแล้วว่าถ้าเกิดว่า เป็นแบบนี้ต่อไปอีกสักพัก มันไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดทอดเวลาเกิน 3-4 เดือน มันก็ จะยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่ เพราะเหตุว่ารัฐบาล ช่วงนี้อาจจะสามารถมีเงินมาช่วยเหลือได้ ซึ่งก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ทุกคน แต่เมื่อมีการเรียกร้องมามากๆ รัฐบาลก็ ขยาย การช่วยเหลือออกไป สู่จำนวนคนที่มากขึ้น ซึ่งหลายคนน่าเห็นใจมากนะครับ ก็คือมันไม่มีงานทำมันก็ไม่มีรายได้ แต่ว่าทุกคนมีรายจ่ายต้องกินต้องใช้ แล้วก็ ไม่สามารถทำงานได้ คือตอนนี้ก็พูด คือมันมี ส่วนใหญ่จะยากลำบากในการทำงาน และ บางแห่ง ก็ดีที่ว่า เจ้านายคือเจ้าของกิจการ ช่วย support ในตอนนี้ แต่เจ้าของกิจการหลายแห่งก็บ่นเหมือนกันบอกว่า คือเขาก็เริ่มตระหนักว่า คือเขามีเงินสดอยู่ สามารถเป็นแบบช่วยได้อีกประมาณสัก 3-4 เดือน ถ้าเกิดหลังจากนี้ ถ้าเกิดเขาไม่มีรายได้เข้ามา เงินเขาก็หมด ก็ไม่รู้จะช่วยใครเหมือนกัน ซึ่ง ตอนนี้ก็มีมาตรการต่างๆ เช่นว่า ไม่ต้องจ่ายต้นจ่ายแต่ดอกไปก่อนสามารถผ่อนผันธนาคารได้ ซึ่งบางแห่งก็บอกว่าดอกมันมากกว่าต้นซึ่งธนาคารบางแห่งก็ใจดีคือ ช่วงนี้ไม่ต้องจ่ายทั้งดอกทั้งต้น ก็อีกบางแห่งก็ให้ถึง6เดือนเลยอันนี้มันก็ช่วยประคองได้เยอะ คือก็ทำให้ผู้ประกอบการสามารถเก็บเงินสด ได้อีกพักหนึ่งอีกแต่ทีนี้อันนั้นในมุมของผู้ประกอบการแต่บางคนเป็นลักษณะที่ว่าหาเช้ากินค่ำ คือพอไม่มีงานทำมันจะยากมาก คือแม้ว่าจะอยู่ในบ้าน รายจ่ายมันจะน้อยลงก็จริงแต่ว่ามันไม่มีรายได้เข้ามา คือ มันสำคัญที่รายได้ และถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้ไปนานๆ มันก็คงจะลำบาก ซึ่ง รัฐบาลคือก็ รัฐบาลในหลายๆประเทศก็ตระหนักถึงปัญหานี้คือเขามองว่าหลายๆหลายๆประเทศก็มองว่าตอนนี้คือ มีความพร้อมคือมีอาหารมีข้าวสารมีของใช้ต่างๆมีมากแต่ปัญหา อาจจะอยู่ที่ว่าไม่มีตัวกลางในการหมุนเวียน ก็เลยพยายามอัดเงินเข้ามาเพื่อเสริมสภาพคล่อง ให้ทุกคนพอมีเงินจะได้จับจ่ายใช้สอย ซึ่งก็น่าจะช่วยบรรเทาได้ ในระดับหนึ่งขอบคุณมากครับผมธีระ จารุจิตพันธ์แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ